You have ultimate. Dominating. Double kill. Triple kill. Legendary. Ultimate down. You have defeated a. You have defeated.
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะผมวันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นนะผมจะเป็น Errol นะครับผมมาจะเป็น Errol skin J n o t นะครับผม ก็ Errol นะครับตอนนี้ก็แทบจะไม่มีคนเล่นเลยนะ อาจจะเป็นเพราะตัวเขาเล่นยากหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ แต่ก็ใน rank ก็คือไม่ค่อยเจอนะแต่ว่าผมว่าจะเอามันมา solo rank นะครับผมตอนนี้ ก็นะผมสำหรับ Errol นะครับ ก็ skill หลักๆของเขานี่จะเกี่ยวกับการใช้ skill ให้โดนถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับผมถ้าเราใช้โดนนะครับผม เราสามารถพลิกได้นะผมหลังจากที่เราจะตายเราก็สามารถใช้ damage ปิดเขาได้ครับผม มาครับแล้วก็จะพูดถึง skill คร่าวๆของเจนอสนะครับผมหรือว่า Errol นะครับ skill ที่1นะผมจะเป็น skill การพุ่งไปข้างหน้านะครับผมทำ damage ขณะที่พุ่งไปนะครับ ส่วนการตีธรรมดาของเขานะครับผม จะมีหลอดสีแดงเห็นไหมเอ่ย พอตีครบ3นะครับผม มันจะเหมือนจะต่อยเป็นเอฟเฟกต์ต่อยแรงครั้งหนึ่งนะครับผม skill ที่1นะครับผมพุ่งส่วน skill ที่2นะผมจะสามารถใช้ได้2แบบ แบบที่1คือสามารถกดใช้เลยนะครับผม stack ยังไม่ครบ5นะ stack ยังไม่ครบ5กดใช้เลยจะเป็นการ ถ้าเกิดเป็น Errol นะผมจะเป็นการ ฟันดาบลงไปนะครับผมเป็นดาบสั้นนะเป็นขวานสั้น แต่ถ้าเกิดว่า stack ครบนะผมจะเป็นการฟันแบบ เดี๋ยวนะจังหวะนี้ก่อน สวยแพนด้าได้ ก็นะผมถ้าเกิดเรา stack ครบนะผมเราจะเปลี่ยนขวานเล็กจะ <coughs> เปลี่ยนขวานเล็กนะครับผมเป็นขวานใหญ่ทันทีนะผมถ้าเกิดเป็น skin เจนอยก็จะเป็นการยิงนะครับผม ยิงแบบว่า ยิงอะไรสักอย่างนะผมยิงปืนกลเหล็กอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ากดใช้เลยนะผมจะเป็นการต่อยหมัดข้างหน้านะ เอาได้ปะล่ะ เหมือนจะไม่ได้เลยเว้ย ถ้าไม่ได้ก็ขอใช้ skill หนีก่อนแล้วกัน ขอหนีก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งตามมาเพื่อ ไล่วะ
An ally has been defeated.
หนีกันแล้วกันนะจังหวะตะกี้เราไม่ไหวนะ ส่วน ultimate skill นะผม แล้วโดนปิดป่า ลาดไม่ได้ด้วยแต่แก๊กดึงมาจังหวะนี้กด punish ได้อยู่ โห อาจจะไม่รอดว่ะดูทรง ได้ป่าวะสวยได้ตัวหนึ่ง ได้แต่ว่า ไม่ไหว นะ เขาใช้ skill spam เรา2รอบนะครับผม skill ของ ตัว sup ข้างหลังนะครับผม แล้วก็เวเลสอีก ตีไม่ขึ้นเลยนะ ก็นะผมจะเป็น ultimate skill นะผมจะเป็นการกระโดดขึ้นไป บนท้องฟ้านะผมแล้วก็จะลอยลงมานะ ขึ้นพุ่งไปบนอากาศแล้วก็ลอยลงมาแล้วก็จะทำให้ศัตรูติด stun นะครับผม คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมขอ ใช้สมาธิสักหน่อยได้ป่ะ โอ้โหไม่ได้อะมันขึ้นก่อนหน้า ไม่ได้ก็ตีไปเลย ตีไปเลย เราจังหวะยิงโอ้โหยิงไม่โดนด้วยแต่เราได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเวส เกือบไปฮะตะกี้ เวเลสเกือบ หวดหน้าไปฮะตะกี้ นะครับเกมมันก็ทรงๆนะครับผมเราก็ ต้นเกมเราก็ยังเล่นห้าวไม่ได้เพราะว่า damage เรามันก็ยังไม่แรงนะครับ ต้องรอก่อนนะครับผมอย่างน้อยก็ขอให้ได้ ขวานป่าก่อนนะครับผม ขวานป่าก่อน แล้วก็เป็นเจาะเกาะนะ ค่อยเล่น แต่ถ้าเกิดจังหวะมันได้เราก็เอาไปเราก็สามารถ คิวได้เราก็เข้าได้เลยนะครับผมสำหรับ Errol นะ ultimate skill นะผมเวลาเราลอยขึ้นไปอ่ะจะเป็นเป้าแดงๆนะครับผม เป้าแดงๆนั้นสามารถทำ damage ได้นะ อันนี้เพื่อนๆอย่าลืม ขอเอาก่อนแล้วกัน อ้าวยังไงอะ ยังไงอะ นี่ เราไม่ได้จะเล่นเวเลนแต่แรกอยู่แล้วครับ เรารอเอามาหลอดตะกี้ เวเลนตัวเขา strong ครับ ค่อนข้างที่จะสวนกลับเราได้สบายๆนะครับผม เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เราไม่รีบเราไม่รีบ นี่ไงต่อยไปดิ เขาถ้าเกิดเขาเดินกลับรอบแรกนะเขาก็โดนหมัดผมนะแต่ตะกี้นี้เขาเดินโยกกลับมาก็เราก็ตีธรรมดานะ เอามาหลอดยังไงอะมาหลอดยังไงอะ จุกมาตีข้างหลังดิมาหลอด เอาปะล่ะ เฮ้ยเอาปะล่ะ สวย แพนด้าน่าจะให้เราโชว์หล่อนะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะผมจังหวะนี้ เกมค่อนข้างจะเทมาทางเรานิดนึงนะ นิดนึงนะผมแค่นิดเดียวนะ ถึงจะได้ป้อมล่างมาก่อนแต่ก็ ยังนะครับผมยังวางใจไม่ได้นะ เพราะว่าเขามีเวเลสกับซับนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนเราไฟแล้วไง โหมาถึงตรงนี้ก็เสร็จเลยครับ ต่อย เอาดิโอ้โหล่วง เอายังไง เรียบร้อยตีลงสวยครับจังหวะนี้ ผมคิดว่าเขาจะมี flicker หนีผมนะตอนแรก ไม่มี flicker หนีอ่ะ ตอนแรกมั่นใจอยู่นะว่ามันน่าจะไม่ตายนะ มาหลอดยังไงมาหลอด ตายได้นะมาหลอดนะสวยดึงมาโอ้โห ไล่เลยจังหวะนี้ไล่เลยครับผม ได้เปรียบแล้วเราต้องใส่สุด ไม่ต้องให้เขากลับบ้านไม่ต้องให้เขากลับบ้านใส่เลย ในเกมมันไหลยาวครับ อย่าปล่อยให้เขาเล่นครับผมเดี๋ยวเขาเล่นแล้วเราเดี๋ยวเขาเกิดยากนะ เอา ห้าว ห้าวเหลือเกินยิงไปดีสวย ไม่เปิดโอกาสให้เล่นครับจังหวะนี้เราใส่สุดครับ ให้มารู้ซะบ้างว่าเราเป็นลูกศิษย์ไซตามะนะ นี่ หลักๆของ Errol นะครับผม ถ้ายิง skill 2โดนนะครับผม โอกาสที่เราจะพลิก fight ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่จังหวะนี้เราไม่น่ารอดแล้วล่ะติดเราก็ไม่มีไงแต่เราก็เล่นไง
Down.
สวยไม่น่าได้
Enemy has been defeated.
ใส่เลยใส่เลยเอาเลยเอาให้หมดเอาให้หมด
Has destroyed a tower.
ได้บอกนะ เอาดึงมาเอาได้ด้วยตอนนี้
Has been defeated.
คิดว่าจะไม่ได้ไฟเอาไว้เลนด้านล่างเพิ่งเห็นแล้วเนี่ย เราให้กำลังใจเพื่อนเราครับผม ฆ่าได้ก็เราก็ชมครับ ฆ่าไม่ได้เราก็เงียบๆไว้ <coughs> จังหวะตะกี้เราก็พลาดนะผมเข้าไปคนเดียวนะ จังหวะมันไหลจังหวะมันไหล เดี๋ยวเราฟาร์มต่อไปครับ พยายามทำให้ของนำจะดีที่สุดนะครับผมถึง late game เราอาจจะแบบเข้าไปลึกมากไม่ได้นะครับผมแต่เราถ้าเราล้วงได้สักตัวหนึ่งเราก็ถือว่า โอเคแต่จังหวะนี้เรา ไขไม่โดนแต่เราติ โดน ยิงยัดหน้าวิธีซี
Dragon and Slayer have
บอกอะไรคำเดียวว่าล่วงอะ
Cannoneers have spawned.
ถ้าเราเล่น ถ้าเราตี stack แล้วเราใช้ skill 2ได้จะดีมากนะผมเพราะมันแรงมากนะ อย่างเซตที่ผมออกนะผมก็จะมีเกาะ ปนมาบ้างนะแต่ถ้าเกิดเกมมันนำมากๆแล้วเพื่อนๆมั่นใจใน skill ในการใช้แล้วว่าต้องเพื่อนๆใช้โดนเพื่อนๆก็ออก damage ไปเลยก็ได้นะ บอกเลยว่าแรงมากนะครับผมชุดเดียวนะแต่ผมจะออกกึ่งกึ่งแข็งหน่อยเพราะว่า เราก็ต้องเผื่อเราออกมาด้วยนะ เพราะว่าขนาดออกแล้วยังบางขนาดนี้นะผมถ้าเกิดไม่ออกก็คือน่าจะเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับผม ปัญหาของ Errol ก็คือ skill นะครับ ถ้าใช้ไม่โดนนี่ก็คือ เรียบร้อยนะครับผม เราเรียกมันเข้ามาทำไมก็ไม่รู้นะตะกี้นะ ไปอย่าง
Dragon Lane Tower is under attack.
ผมมีอาร์มาแล้ว
We can turn this around.
เฮ้ยโหดกันไหมวะพี่ไม่โหดกันไหมครับ ออกมาก่อนแล้วกัน สวยให้เพื่อนรับไฟครับถอยเลยเรา ถอยป้อมปล่อยกลางแล้วอายาเตะดันบนด้วยตอนนี้ เฮ้ยไม่เสร็จเราก็หลอยอายาเตะมันก็หลอยอะไรวะเนี่ย carry ไม่อยู่ fight อ่ะ carry หลอยบ้านอ่ะ เอาไม่น่ารอดนะฮายาเตะจังหวะนี้ แล้วเขาเดินมาทางนี้ไง เขาเดินมาหาเจนอสไง แล้วเขาจะรอดเหรอปล่อยหมัดธรรมดาล่วงไปดี แต่ก็ไม่ใช่ว่าท่าสองจะไม่แรงนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มี stack นะ ถ้าจังหวะไหนที่เราแบบ ไม่ถ้าเกิดจังหวะไหนที่มันตี stack ไม่ได้เพื่อนๆก็ใช้ไปเลยก็ได้นะ มันก็แรงอยู่นะแต่มันจะไม่ใช่ damage ปิดซะทีเดียวนะครับผม damage ปิดจริงๆก็คือ stack เต็มนะครับผมยิงปืนใหญ่หรือว่าจามขวานใหญ่นะครับผม เปิดโคตรสวยอะจังหวะนี้เราไม่ต้องรอแล้วไปเลย ล่วงบอกเลยว่าล่วง เอาฮายาเตะตัวเดียวยังไงฮายาเตะ บินเข้าไปแล้วบินเข้าไปในป้อมแล้วจังหวะนี้ออกทันไหมเอ่ย เฮ้ยเฮ้ย จบบอกเลยว่าจบ จบ สวย มันเป็นตัวเกมไวนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่าจบได้ก็จบเลยนะผมไม่ต้องปล่อย late นะถ้าปล่อย late จะเหนื่อยนะ แล้วเราจะเหนื่อยเหมือนด้วงอะไรประมาณนี้เป็นตัว burst ชุดเดียวหายก็จริงแต่ว่า มันค่อนข้างจะเหนื่อย late game นะมันไม่ได้ชนะแน่นอนนะครับผม สวยงามครับผม ตกไปเยอะพอสมควรเหมือนกันครับโอเคครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมการเล่น Errol เจนอสนะผม ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามนะผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็เอา MVP มาฝากนะผมไปแล้วผมบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับผม เจอกันใหม่ครับ